สวัสดีค่ะวันธนาจันทร์สว่างนะคะ ตัวแทนของผอ.กองการเงินและบัญชีค่ะ ตำแหน่งนักบริหารการเงินการคลังค่ะ วันนี้จะมา พูดในเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางปฏิบัติงาน ในกรณีที่เป็นภายในประเทศนะคะค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปปฏิบัติงานก็จะประกอบไปด้วย 1 ค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทาง 2 ค่าเช่าที่พัก 3 ค่าพาหนะ 4 ค่าใช้จ่ายอื่นๆ อันนี้ก็จะประกอบไปด้วยค่าเช่ารถค่าตั๋วโดยสารเครื่องบิน ค่าน้ำมัน ค่าทางด่วน หรือว่าค่าธรรมเนียมในการเดินทางต่างๆ อะไรต่างๆนะคะ ก็จะมาอยู่ในข้อ 4 แล้วก็ ในหัวข้อของผู้มีอำนาจอนุมัติในการเดินทางไปปฏิบัติงานนะคะ ก็จะแบ่งเป็นระยะเวลานะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเดินทางไม่เกิน 3 วันก็จะเป็นระดับผอ.กองผอ.หปผอ.สถานี ไม่เกิน 7 วันก็จะเป็นผอ.ศูนย์สำนัก ไม่เกิน 15 วันก็จะเป็นรองผู้ว่าการแต่ละสายงาน ถ้าเกิดว่ามากกว่า 15 วันก็จะเป็นผู้ว่าการนะคะ เป็นผู้อนุมัติ แล้วทีนี้ว่าขอแถมในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศนิดนึงนะคะ ว่าถ้าเกิดว่า พนักงานทุกระดับชั้นนะคะ แล้วก็เดินทางไปต่างประเทศทุกกรณีเนี่ย จะต้องอนุมัติโดยผู้ว่าการวิธีการคำนวณเบี้ยเลี้ยงการเดินทางนะคะ ก็คือว่าให้เราเริ่มคำนวณ ให้เริ่มนับ ตั้งแต่เวลาที่เราออกจากสถานที่อยู่หรือสำนักงานนะคะ จนกลับถึงสถานที่อยู่หรือสำนักงาน ในกรณีที่เราเดินทางโดยเครื่องบิน ให้ใช้ใบแสดงรายละเอียดการเดินทาง หรือที่เรียกกันว่า Itinerary Receipt นะคะ แนบมาด้วยค่ะ แล้วก็เวลาการปฏิบัติงานนะคะ กรณีที่มีการพักแรม ให้นับ การพักแรมเนี่ยเป็น 24 ชั่วโมง เป็น 1 วัน เศษที่เกินกว่า 12 ชั่วโมงให้นับเป็น 1 วัน กรณีไม่พักแรมนับได้ เกินกว่า 12 ชั่วโมงให้นับเป็น 1 วัน หรือแล้วก็ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราเดินทางแล้วเรามีการลากิจหรือลาพักผ่อน ให้เริ่มนับเวลาการปฏิบัติงาน 8:30 น.จนถึงเวลา 16:30 น.นะคะ แล้วก็อัตราการเบิกเบี้ยเลี้ยง ก็จะมีเป็นการเบิกแบบเหมาจ่ายนะคะ แล้วก็ในกรณีที่มีการ เรียกว่าถ้าเกิดมีการเลี้ยงอาหาร ก็จะมีการหักค่าอาหารต่อมื้อโดย ค่าเบี้ยเลี้ยงเนี่ยจะมี 3 ระดับนะคะ ก็คือ 1 ค่าเบี้ยเลี้ยงเป็นแบบเหมาจ่ายที่วันละ 600 บาท ก็จะหักต่อมื้อเนี่ยมื้อละ 200 บาท ใน 1 วันเนี่ยก็คือค่าเบี้ยเลี้ยงเนี้ยจะมีรวมเป็นค่าอาหารทั้งหมด 3 มื้อนะคะ 2 ค่าเบี้ยเลี้ยงแบบเหมาจ่ายที่วันละ 800 บาท ถ้าเกิดเป็นหักต่อมื้อเนี่ยก็จะมื้อละ 267 บาท 3 ค่าเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายวันละ 1,000 บาท หักต่อมื้อมื้อละ 334 บาท วิธีการคำนวณเบี้ยเลี้ยง กรณีเดินทางไปปฏิบัติงาน โดยพักแรม 2 วัน และนับเวลาปฏิบัติงานได้ 2 วัน 13 ชั่วโมง ให้เบิกเบี้ยเลี้ยงได้ 3 วัน เนื่องจากการปฏิบัติงาน 13 ชั่วโมงเนี่ยถือว่าเกิน 12 ชั่วโมงให้นับได้เป็น 1 วันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะนายกเนี่ยมีการเดินทางไปปฏิบัติงานที่จังหวัดลำพูนเมื่อวันที่ 1 ตุลา โดยออกจากที่พักเวลา 7 นาฬิกาและเดินทางกลับถึงที่พักในวันที่ 3 ตุลาเวลา 20 นาฬิกาก็จะสามารถนับคำนวณได้ดังนี้นะคะ วันที่ 1 ตุลาเนี่ยออกเวลาออกเดินทางเนี่ยก็คือ 7 นาฬิกา นับไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาเวลา 7 นาฬิกาก็จะได้นับได้เป็น 1 วัน ส่วนวันที่ 2 ก็เริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาจนถึงเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 3 ตุลาก็จะเป็น 1 วัน ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 2 วันแล้วนะคะ ส่วนในวันที่ 3 เนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งแต่ 7 นาฬิกาเหมือนเคย แล้วก็ไปสิ้นสุดที่เวลาที่เรากลับ 20 นาฬิกาก็จะนับเวลาทั้งหมดได้ 13 ชั่วโมง 13 ชั่วโมงตรงนี้เราก็ปัดขึ้นไปเป็น 1 วัน ก็จะเป็นเวลาก็คือรวมเวลาที่เราปฏิบัติงานทั้งหมดเนี่ยได้เท่ากับ 3 วันค่ะ แนวทางปฏิบัติในการเบิกค่าเดินทางนะคะ ในการเดินทางไปปฏิบัติงานในเขตกรุงเทพและปริมณฑลและจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงาน ก็จะมีการงดเบิกค่าพาหนะนะคะ เว้นแต่ว่าเรามีความจำเป็น โดยให้เบิกค่าที่พักได้ตามจ่ายจริงในอัตราไม่เกินร้อยละ 75 ของสิทธิ์ที่พึงได้รับ โดยต้องมีการนำใบเสร็จรับเงินมา ทำการเบิกจ่ายนะคะ ใบเสร็จรับเงินอันนี้ก็จะต้องเป็นใบเสร็จรับเงินเป็นที่เป็นต้นฉบับด้วยนะคะ จังหวัดปริมณฑลเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 1 นครปฐม 2 นนทบุรี 3 สมุทรปราการ 4 สมุทรสาคร 5 ปทุมธานี ในการเบิกค่าใช้จ่ายในเขตของกรุงเทพแล้วก็เขตปริมณฑลเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 กรณีนะคะ ในกรณีแรกก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรา มีการเดินทางที่มากกว่า 12 ชั่วโมง อันเนี้ยเราสามารถใช้แบบฟอร์มขอเบิกแบบฟอร์มใบขอเบิกค่าพาหนะได้ เพราะว่ามันเกินกว่า 12 ชั่วโมงเนี่ยเราจะนับเป็น 1 วันแล้วจะมีเบี้ยเลี้ยง เราก็สามารถใช้แบบฟอร์มนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าในการเดินทางในเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่มันไม่เกิน 12 ชั่วโมงนะคะ เราอ่ะก็จะให้ใช้แบบฟอร์มในการขอเบิกค่าใช้จ่ายโดยจะประกอบไปด้วย 1 ใบจองเงิน 2 ใบขอใช้ยานพาหนะ 3 ในกรณีที่เราเช่ารถก็จะต้องมีใบเสร็จรับเงินการเช่ารถ แล้วก็ใบเสร็จค่าน้ำมัน ใบเสร็จค่าทางด่วนนำมาเบิกค่ะ แนวทางปฏิบัติในการเบิกจ่ายค่าเดินทางนะคะ อันนี้เราก็จะต้องทำเขาเรียกว่าอะไรนะทำในระบบของ HRIS นะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 1 แบบฟอร์มใบสำคัญค่าใช้จ่ายในการเดินทาง 2 แบบฟอร์มบันทึกการเดินทางไปปฏิบัติงาน 3 แบบฟอร์มข้าพเจ้าขอเบิกเงินค่าใช้จ่ายในการเดินทาง 4 แบบฟอร์มใบเบิกค่าพาหนะในการเดินทางกรณีถ้ามีนะคะ แล้วก็ 5 แบบฟอร์มหน้างบใบสำคัญคู่จ่ายที่เป็นใบเสร็จรับเงินถ้ามีในกรณีนี้นะคะ ถ้าเกิดเรามีเนี่ยมันก็จะต้องประกอบไปด้วย 1 ใบเสร็จค่าเช่ารถ 2 ใบเสร็จค่าน้ำมัน ซึ่งจะต้องระบุเลขทะเบียนรถที่เราใช้ด้วยนะคะ 3 ใบเสร็จค่าตั๋วเครื่องบินในกรณีเดินทางด้วยตั๋วเครื่องบินนะคะ เดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ 6 ใบแสดงรายละเอียดการเดินทาง ก็อันนี้จะต้องพิมพ์ออกมาจากระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งจะต้องมีการระบุข้อความของชื่อสายการบิน ชื่อนามสกุลผู้เดินทาง แล้วก็ระบุต้นทางปลายทางของการเดินทาง แล้วก็เลขที่ของเที่ยวบิน แล้วก็วันที่เดินทางทั้งไปและกลับค่ะ 7 แบบฟอร์มใบขออนุญาตใช้ยานพาหนะอันนี้ก็จะเป็นในกรณีที่ว่าเรามีการเช่ารถหรือมีการใช้รถยนต์ส่วนตัวในการปฏิบัติงานนะคะ กรณีเช่ารถเนี่ยก็จะต้องมีการแนบเอกสาร 1 ก็จะเป็นเรื่องของแบบฟอร์มใบขออนุญาตใช้ยานพาหนะ จะต้องมีการระบุเลขทะเบียนรถพร้อมกับแนบสำเนาเล่มทะเบียนรถด้วยค่ะ แล้วก็ในกรณีที่เราใช้รถยนต์ส่วนตัวในการปฏิบัติงานนะคะ ก็จะต้องมีการ 1 แนบแบบฟอร์มใบขออนุญาตใช้ยานพาหนะเช่นกัน แล้วก็ใส่เลขทะเบียนรถ แล้วก็เลขไมล์กิโลของรถที่เราใช้งานนะคะ ทั้งก่อนและหลังการใช้งานค่ะ แล้วก็ 2 ใบเบิกเงินชดเชยการใช้รถส่วนตัวปฏิบัติงาน 3 บันทึกข้อความชี้แจงเหตุผลของการขออนุมัติใช้รถส่วนตัวในการปฏิบัติงาน 8 ถ้าเกิดว่าเรามีกำหนดการอบรมสัมมนาหรือประชุมรบกวนให้แนบมาด้วยนะคะค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยใดๆ ก็สอบถามมาได้ที่เบอร์ 9316 นะคะ น้องนุกค่ะ จะดูแลทางด้านของการเบิกค่าพาหนะภายในประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ